สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับพร้อมด้วยหมู่ญาติมิตร จงเป็นผู้มีสติปัญญาในหุ้น รวยทรัพย์รวยปีติสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับพบเจอกัลยาณมิตรในโลกแห่งการลงทุน ที่ดียิ่งกว่าผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆส่งต่อความดีงามนั้น ให้กับ คนรอบข้างนะครับ ธรรมะสิ่งแวดล้อมแล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับไม่ว่านับถือศาสนาไหน ก่อนอื่นก็ต้องขอ นะครับกราบขอบคุณนะครับท่านที่ได้ สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ผมก็ได้รับความไว้วางใจเพื่อที่จะได้เป็นที่ปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเก็งกำไรนะครับสายอาร์บิทราจนะครับ ค้ากำไรส่วนต่างเป็นนักลงทุนสายวิทยาศาสตร์นะครับรายเดือนเดือนละ100 บาท รายปีก็ ลดให้ทันทีนะครับ200 บาทนะครับคิด 1,000 บาทถ้วนนะครับ พอร์ต เกษียณรวยนะครับที่ปรึกษาพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนี่ก็รายเดือน300 บาทนะครับ รายปีก็ 3,000 บาทถ้วนนะครับ ก็คิด ลดให้2เดือนนะครับ แล้วก็พอร์ต ที่ปรึกษาพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อระยะสั้นระยะกลางระยะสั้น1วัน ถึง3เดือนอย่างนี้นะครับระยะกลางก็ภายใน3ปีอย่างเงี้ย ก็ได้ทำหน้าที่ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจหุ้น คอนกรีตนะครับเพื่อนๆจะเห็นรถนะครับ ที่ กำลังขนส่งคอนกรีตนะครับไปยังจุดหมายปลายทาง หุ้นตัวนี้ก็ มีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับ มันมี จุดที่เพื่อนๆควรจะ สนใจนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ขอเชิญนะครับพิจารณาสมัครเป็นสมาชิกหรือ จะชมคลิปฟรีนะครับได้ตลอดนะครับเพราะว่า ได้รับสาระ ความรู้ก็สามารถที่จะนำไปให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวต่อไปได้นะครับ เรามาดูลักษณะธุรกิจของตัวบริษัท YONG คอนกรีต จำกัดมหาชนกันก่อนนะครับ ลักษณะการประกอบธุรกิจก็คือผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมเสร็จนะครับและให้บริการติดตั้งโครงสร้างสำเร็จรูปนะครับ แล้วคราวนี้ก็ เรา ดูตรงไหนครับที่น่าสนใจก็คือ IPO เข้ามา 2565 นะครับ ปีนี้ 67 วันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ก็ครบได้ 2 ขวบ 2 ขวบนิดๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ มีความเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่า หุ้น IPO หลายๆตัวเนี่ยเวลาเข้าตลาดมานะครับ ราคาอาจจะวิ่งกระฉูดออกแนวเก็งกำไรในตอนต้นๆนะครับ อย่างตัวนี้ IPO มา 2.50 บาทใช่ไหมครับ ผ่านไปปี 2 ปี เนี่ยครับ มีส่วนลดราคาละหายไป 1 บาท หายไป 1 บาท ถ้าใคร ซื้อราคา IPO แล้วยังไม่ออกนะครับ เพื่อนๆว่าตอนนี้ขาดทุนไป 1 บาทนะครับ ลงทุนไป2 ล้าน 5นะครับ หายไป 1 ล้านนะครับ เหลืออยู่ล้าน 5อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ ถ้าเราพิจารณาหรือใจเย็นรอสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะได้ของดีราคาถูกก็ได้นะครับ เพราะราคา IPO เนี่ยไม่ได้แปลว่าถูกนะครับ อีกความหมายหนึ่งที่ ปรากฏในหนังสือ The Intelligent Investor นะครับ นักลงทุนผู้ชาญฉลาดนี้ นะคุณเบนจามินเกรแฮมเนี่ย800 กว่าหน้านะครับ อย่างที่ผมได้ศึกษาอ่านจบมานะครับ ท่านก็บอกว่าความหมายหนึ่งของคำว่า IPO ก็คือแพงหูฉี่นะครับ ก็คือเป็นหุ้นที่อยู่ในระดับราคาพรีเมียมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า หุ้นที่เป็นดาวเด่นนะครับ อุตสาหกรรมที่เป็นดาวเด่น พวกความงามพวกอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเมกะเทรนหรืออะไรแล้วแต่นะครับ เขาจะไม่เอากำไร 5 เท่าแบบนี้นะครับ บางตัวกำไร 40 เด้งนะครับ เข้าตลาดหลักทรัพย์วันแรกเลยนะครับ เอากำไร 40 เด้งอย่างตัวเนี้ยนะครับ ราคาผู้ก่อการ ผู้จัดตั้งบริษัทนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ราคาของเจ้าของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 50 สตางค์ต่อหุ้นเขา IPO 2.50 บาท อันนี้ก็คือ 500% นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหุ้นบางตัวนะครับ 20 เด้ง 27 เด้งอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า เขาค้ากำไรส่วนต่างเนี่ย มากๆนะครับ ก็คือฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ใช้หลักวิจารณญาณว่าโอเค ถ้าเรารอได้ก็รอนะครับ หรือถ้าเราเข้าในราคา IPO นะครับ ใกล้เคียง อะไรเงี้ยนะครับ เราอาจจะพิจารณาลงทุนนะครับ คือหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับ พอราคา IPO ปุ๊บไม่ลงเลยนะครับ ยิงยาวเลยนะครับ ขึ้นเป็น 5 เด้ง 10 เด้งอย่างนี้ก็มีนะครับ คือบางตัวก็ขึ้นหลายเด้งนะครับ ไม่ว่าหุ้นประเทศไทยหรือต่างประเทศ ฉะนั้น Business Model นะครับ เพื่อนๆอาจจะศึกษาหรือมีความเชี่ยวชาญบางธุรกิจเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องรอให้มันราคา IPO ลดลงนะครับ ก็สามารถ เดินไปเคียงข้างกับบริษัทนั้นๆได้เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ อย่างบริษัทยงคอนกรีตจำกัดมหาชนเนี่ยมันไม่ได้ มีบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ ไอ้พวกทำผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมเสร็จหรืออะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็นระดับเจ้าใหญ่ๆของประเทศก็เพื่อนๆก็คงจะรู้นะครับ ในเครือของปูนซีเมนต์ไทย นะครับ ปูนนครหลวงอย่างเงี้ยนะครับ หรือTPI อะไรแล้วแต่นะครับ มันจะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มันมีความน่าสนใจตรงไหนก็คือ จุดหนึ่งก็คือ ราคามีส่วนลดจาก IPO ละ 1 บาท จาก 2.50 บาท ตอนนี้เหลือบาท 50 อันนี้ 1 ความน่าสนใจนะครับ 2 ก็คือมันเป็นนอกสายตานะครับ 1 ก็คือราคาลดจาก IPO ใช่ไหมครับ ลดจาก IPO 2 ก็คือเป็นม้านอกสายตานะครับ ม้านอกสายตา นอกสายตานะครับสต นะครับนอกสายตา คราวนี้ถ้า2ตัวนี้มันยังไม่หนักแน่นเพียงพอที่จะลงทุนนะครับ เราจะอาศัยเหตุผลแค่นี้ ในการลงทุนเนี่ยครับ จุดอ้างอิงมากกว่า 1 ตำแหน่ง ในหนังสือ The Principle เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเราจะใช้หลักฐานในการลงทุนเนี่ยเพียงตัวเลขเดียวโดด ตัวเลขเดียวโดดเนี่ยหรือข้อมูล น้ำหนักยังไม่เพียงพอเนี่ยยังไม่ได้นะครับ เราก็ไปดูเรื่องของ งบนะครับ เราดูงบดุลก่อนว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับ เพื่อนๆก็ดึงลงไปข้างล่างนะครับ ดึงลงไปข้างล่างปุ๊บว่าหลักฐานอ้างอิงที่ดีอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ ความเห็นของผู้สอบบัญชีอนุญาตนะครับ ก็คือถ้าแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ยคือสุดยอดนะครับ ก็คือ มันเป็นงบการเงินที่ถูกต้องนะครับ ตามหลักการบัญชีนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นว่าโอเคไม่มีเงื่อนไขเนี่ยโอเคเลย แต่เพื่อนๆก็ไปดูข้อสังเกตนิดหนึ่งอย่างปีล่าสุดอย่างเงี้ยนะครับ ไตรมาส 2 อันนี้เราก็ไปดูข้างล่างต่อนะครับ ดูข้างล่างต่อว่าโอเคนะครับ อัตราส่วน สภาพคล่องทางการเงินเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะดูตัวเลขนี้นะครับ CR นะครับ current ratio เนี่ยครับ ก็คือถ้าเป็นเชิงรุกก็ 1.5 ขึ้นไปนี่ก็โอเคละนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าดูจากตรงเนี้ยก็คือ มันมีความหมิ่นเหม่นิดหนึ่ง แต่ว่าเอาตัวรอดได้ในแต่ละปีนะครับ ถ้าเกิน 1 1.1 1.2 อะไรเนี่ย คือถ้า 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยนะครับ มากกว่า 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยจะยอดเยี่ยมมากนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ พิสูจน์ตัวเองก็ยังไม่มากนะครับ เพิ่ง 2 ปี ถ้าจะพิสูจน์ตัวตน ความสามารถของผู้บริหารจริงก็อย่างน้อยก็สัก 5 ปี 10 ปีอย่างนี้นะครับ แต่บางทีถ้าเราเห็นก่อนเราก็อาจจะไปพร้อมกับบริษัทเลยนะครับ โตไปด้วยกันนะครับ อย่างอัตราส่วนเรื่องของ DE นะครับหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยถือว่าน้อยนิดกระจิตริดนะครับ ก็ถือว่าผู้บริหารมีความรอบคอบนะครับ ไม่บุ่มบามเข้ามาในช่วงหลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ 2560 63 คราวนี้พอมาเข้าตลาดปี 65 นะครับ ความรอบคอบตรงนี้นะครับ มันส่งผ่านมาตัวเลขตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงงบดุลแล้วก็โอเคเลยนะครับ อยู่ในระดับดีถึงดีมากนะครับ อันนี้ก็คือเราดูจากตรงนี้คือ CR กับ DE นะครับ อันนี้เราไปดูงบการเงินของบริษัทโดยภาพรวมนะครับ เพื่อนๆก่อนที่จะไปเราดูสิทธิ ประโยชน์นิดหนึ่งนะครับ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับ ประมาณช่วงต้นเดือนมีนาของแต่ละปีนะครับ เขาจ่ายปันผลประมาณ 8 สตางค์นะครับ คิดเป็น สัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์การลงทุนของพอร์ตเกษียณรวยได้นะครับ พอร์ตเก็งกำไร พอร์ต สาย arbitrage นะครับ ค้ากำไรส่วนต่าง หรือ พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ยคือเข้าเกณฑ์ ทั้ง 3 พอร์ตได้เลยนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็ตัดสินใจพิจารณาด้วยตนเองนะครับว่าจะ ทดสอบทดลองหรือว่าเอาไว้มองดูเฉยๆ ไว้ใน watch list ของตัวเองนี้ก็ได้นะครับ เพิ่งเข้ามาปี 65 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็โอเคนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ตอนอยู่นอกตลาดนะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็ 340 นะครับ คูณ 2 ก็ประมาณ 700 ล้านหุ้นนะครับ คราวนี้ก็ เราดูงบดุลไปแล้วใช่ไหมครับว่าโอเคเลยนะครับ ผ่านเกณฑ์ เราก็มาดูเรื่องของรายได้นะครับ รายได้ว่าเขาเสถียรแล้วก็โตไหม เราก็ดู 6 บรรทัดนี้นะครับ เราก็ดูว่าหลังจากเพิ่มทุนแล้วโอเค รายได้เพิ่มขึ้นมา รายได้เพิ่มไหม เห็นไหมครับ รายได้เพิ่ม หมายความว่าเพิ่มจาก 1,030 เป็น 1,150 นะเพิ่มขึ้นมา 120 ล้านนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ถ้าตามนี้ก็คือประมาณ 1,000 เห็นไหมครับ พูดง่ายๆคือ 3 ปีนี้ก็โตจากการเพิ่มทุนมานิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นไซส์เล็กๆนะครับ อันนี้เราพูดถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาดูเรื่องของกำไรสุทธิ กำไรสุทธิเพื่อนๆว่าจาก 68 69 ล้านมาเป็น 100 ล้านมาเป็น 127 ล้าน เพื่อนๆดูตัวเลขอย่างนี้ก็เห็นว่าโอเคมันโตจาก 14 เป็น 17 แล้วก็ 19 นะครับ ปีนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า มันจะมีคู่แข่งเยอะหรือเจ้าใหญ่เยอะ มันก็เลยมองว่าอาการ ที่มีลูกค้าก็อาจจะเป็นอยู่ในวงของ ผู้ใกล้ชิดกันนะครับ แต่ถ้าวงแบบระดับประเทศเนี่ยคือหรือสัดส่วน ส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยนะครับลำดับ การแข่งขันทางธุรกิจอยู่ ตำแหน่งไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยคืออาจจะน้อยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับเข้ามาเนี่ย2ปีนะครับ ปีนี้จะย่างเข้าปีที่3เนี่ย6เดือนแรกเห็นไหมครับ ก็เหลือ 7 สตางค์ถ้าคูณ 2 ก็จะกลับไปที่ประมาณ 14 นะครับ แต่ว่าไม่แน่นะครับ ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ยนะครับ รายได้เขาอาจจะ โตนะครับ อาจจะทำให้กลับไปที่ 20 อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทั้งข้อดีข้อเสียของหุ้นแต่ละตัวนะครับ เราใช้หลายๆตัวเลขนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ หลังจาก IPO มาแล้วก็ รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เติบโตนะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นปีนี้นะครับ ถ้าเราดูจาก 3 ตัวเลขนี้ยังไงก็โตนะครับ ทั้งที่ สัดส่วน ส่วนแบ่งของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ว่ากำไรก็เพิ่มตามนะครับก็แสดงว่าการใช้เม็ดเงินลงทุนถือว่าใช้ได้ผลดีทีเดียวสำหรับผู้บริหารนะครับ เราก็จะมาดูเรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารต่อเลย ถัดจากที่เราดูเรื่องของรายได้และการเติบโตนะครับ ถ้า 8 ถึง 12 เนี่ยอยู่ในระดับดีมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ดีมาตรฐานนะครับ สำหรับ ROE นะครับ สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 12% นะครับ ปีล่าสุด คราวนี้เราไปดูข้างล่างต่อนะครับ หลังจากที่เราดูเรื่องของ ROE เสร็จผู้บริหารยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เราต้องไปดูเรื่องของการจ่ายปันผลด้วย เข้ามาใหม่นะครับ ยังประมาณ 3.96 ตีไว้ 4% ปีต่อมาล่าสุดนี้ก็เพิ่มขึ้น 5% อันนี้ปันผลในระดับ 4-5% ถือว่าแจ๋วเลยนะครับสำหรับหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์มานะครับ อันนี้เรามาดูเรื่องของราคาความถูกแพงนะครับ ถ้า 3 ตัวนี้นะครับ เรื่องของปันผลก็ถูกนะครับ หุ้นราคาถูกผ่านเกณฑ์ในระดับ 5% ปีล่าสุดนะครับ คราวนี้เฉลี่ย 2 ปีก็อยู่ที่ประมาณ 4% กว่านะครับ แล้วคราวนี้เรื่องของ PBV เห็นไหมครับ IPO เข้ามาประมาณนี้ ตอนนี้ก็ลดลงมาอยู่ในระดับที่แบบน่าสนใจนะครับ ไม่เกิน 2.5 นะครับ ตอนนี้ก็ 1.15 เท่านั้นเองนะครับ PE เฉลี่ย 3 ปีไม่เกิน 15 นะครับ ยังไงอันนี้ก็ไม่เกินนะครับ สรุปแล้วเรื่องของการประเมินราคาถ้า 3 ตัวนี้ก็คือ ถูกนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ที่จะเก็บ Market Cap เล็กๆนะครับ ประมาณ 1,000 ล้านนะครับ ฉะนั้น ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองพิจารณาไว้ในอ้อมอกนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ